ชั่วโมงนะคะ
หลับได้เลยหลับได้เลย
ย้ำครั้งที่
สวยฮะ
ไม่ให้ลุกเดินไปมานะคะ
ยิ้ม เห็น พอ พูดไป
ที่บอกไม่มา
สวัสดีครับ
เขารถเยอะอยู่นะ
สวัสดีครับ
เขาจะแจกข้าว
สวัสดีครับ
กินดีกว่า
อันนี้คือเพื่อนผมนะครับ มีป้ายไหม มีป้ายไหม
ฮะ
มีป้ายไหมด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
ข้างหน้าตรงกูเดี๋ยวกูจำไม่ได้อ่ะตึกเอาไม่ใช่หรอก
มีโอ้โห
มียังตกเปล่าเฮียเฮียเพิ่งใส่ไปเลย
มีป้าย
ใส่มองไว้เลยเฮีย
ป้ายเห็น นี่ไง
อร่อย
ฮะ ตัวอะไร
ไอ้ที่กูเคยคนข้ามมา
แบตหมดปะยังไม่หมด ไม่เยอะมันดับ
เฮ้ยอเมซิ่งว่ะ เมื่อกี้เราไปข้างนอกนี่ นิดเดียวอ่ะนิดเดียว
จังหวัดนี้
เดิมกูได้รหัสเดิมกลับมาละ
ตอนนี้นะ
กูกู้รหัสได้
เครื่องไม่เดินนะฮะ
อ้าวไหนรหัสฉัน
ไม่รู้ทำไมเครื่องไม่เดิน
ไหนวะ รหัสกูใช่อันนี้เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สมุดดิ
เครื่องไม่เดินเครื่องไม่เดิน เครื่องไม่เดินใช่ไหม เครื่องไม่เดิน เครื่องไม่เดินใช่ไหมเพื่อน
ใช่
อ๋อ เครื่องไม่เดินเครื่องไม่เดิน เครื่องมันร้อนหรือเปล่า
น่าจะ
มันไม่เดินตลอด เพิ่งจะหยุดนะฮะ
เอาเร็ว
โอ้ย
ไปแล้ว
เป็นอะไรเป็นบ้า อุ้ย กบอะไร
เลยนะ วิธี ตัวช่วยของคาวบอยก็คือเอาบ่วงไปจับนั่นแหละ เราไม่มีวัวให้จับเลยค่ะน้องๆใครอยากเข้าบ่วง มีใครจะมาช่วยโชว์มีไหม มีใครอยากเข้าบ่วงค่ะลูกๆคาวบอยมีปืนให้ถือด้วยนะ อาวุธจับวัวของเรานะเรียกว่าบ่วงบาทหรือบ่วงคอนั่นเองค่ะหมุนอยู่ในมือทำเร็วๆมันก็ไปเร็วใครอยากเข้าเขาเรียกแล้วนะวิธีเข้าไปไม่ยากเลยเพราะ เขาไม่มีวัวมาให้เราจับเราออกมาสาธิตวิธีเล่น มีปืนให้ถือค่ะสองกระบอกเลยเชิญค่ะน้องๆใครอยากเข้าบ่วงเชิญครับ มาสองคนครับทีละสองคนเพราะว่าปืนมีสองกระบอก ใครอยากเข้า อ่ะสาวๆด้านหน้าค่ะเชิญค่ะสองคน เชิญค่ะ ลูกมาสองคน ลูกมาลูกมาแม่กลัวลูกไม่อันตราย ลุงคาวบอยนี่น้องจะช่วยโชว์ค่ะก้มหัวเดินเข้าไปลูก น้องไม่กล้าถือปืนถือดูที่ลูกว่ามันหนักจริงไหม
กูเลือกทำไมไม่อยากให้ถือปืน ทำไมหนึ่งไปดูรูนั่นดิ
อาวุธบ่วงจับวัวของเรานะคะเป็นเชือก
หรอเออใช่ ไม่รู้ว่าคือรูอะไรอ่ะ
ที่เราล่ามวัวเนี่ยค่ะเป็นอาวุธจับวัวใครอยากเข้าบ่วงเตรียมตัวนะ มาทีละสองคนนะคะลูกๆเพราะว่าปืนเรามีสองกระบอก โยกออกไปแล้วเหลือน้องสองคนด้านโน้นครับเอาไปส่งต่อปืนให้เพื่อนหน่อยลูก ส่งต่อปืนให้เพื่อนเอามาสามคนก็เข้าไปได้สามคนเลยค่ะ ก็หัวลงนิดนึงเข้าไปมาสามคนก็ได้ค่ะ แต่ปืนมีสองกระบอกเองนะ
ผมไม่เห็น
อาวุธจับวัวเรียกว่าบ่วงนั่นเอง
มันปิดแล้วหรือเปล่า
ยัง
ค่ะพอไปถึงเป้าหมายเราไปคล้องคอแล้วบ่วงหยุดหมุนเลยนะคะเราดึงเชือกกลับมาเชือกมันจะรูดไปครับ ในการจับจริงๆใช้เชือกยาวกว่านี้นะ โยกไปจับวัว เอาก้มหัวลงเข้าไปครับโอ้โหคาวบอยแล้วเท่
คันไหนไปคันไหนกลับคันนั้นนะคะ ข้างหลังได้ยินไหม ไปคันไหนกลับคันนั้นนะคะ ห้ามเปลี่ยนคันรถนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะพี่ชื่อพี่หนิงนะ แล้วก็คุณอาวิเชียนจะขับรถพาเราชมฟาร์มวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะ หรืออีกชื่อที่เรียกว่าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะอสคนั่นเองนะคะ วันนี้ทำกิจกรรมอะไรไปบ้างแล้วคะ ดูคาวบอยได้ไปร่วมโชว์ไหม ไปเลย ไม่ได้ร่วม ไม่ได้ลงป้าแซ่เหรอ เราได้ทำอะไรบ้างตรงโชว์คาวบอย นั่งเฉยๆ ดื่มนมวัวไล่ พร้อมเจอวัวยังพร้อมเจอวัวยังคะ วัวมันจะสีแดงแล้วเปล่า บอกตรงนี้เขาไม่ให้ลงแล้วนะคะ มีใครพร้อมรีดนมบ้างเลย มีใครอยากรีดนมบ้างคะไหนยกมือพี่ขอดูมือหน่อยสิ รีดนมใครอยากรีดนม โอเค เดี๋ยวกิจกรรมที่เรากำลังจะไปทำกันนะคะ มี2กิจกรรมด้วยกันนะ ก็คือรีดนมแล้วก็ป้อนนมลูกวัวนะคะตรงป้อนนมเนี่ย เราก็จะให้3คนต่อ1ขวดนมโอเคไหม แล้วก็ไม่เสียงดังเนาะเวลาขึ้นไปด้านบนโอเคไหม ในนี้มีใครทานนม อสคบ้างตั้งแต่เด็ก ทานไหม โอเค ถ้าเราเคยทานนะ เราอาจจะคุ้นๆกับกล่องนมตึกที่เราจะไปเห็นนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือของเรานะ ไม่ทันน้องเรา ฝั่งขวามือของเราที่เป็นป้อมยามนะคะจะเป็น ทำมาจากกล่องนมนะ
มีรถแทรกเตอร์อยู่ข้างหลังเรา
เดี๋ยวอาคาร1962ที่เราจะไปนะคะเราได้รับมาจากสองในหลวงพระองค์นะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะคะแล้วก็พระเจ้าเฟรเดริกที่9แห่งเดนมาร์กนะคะมาเปิดในวันที่16 มกราคม 1962 นะคะอาคารนี้มีอายุ62 ปีแล้วรู้ไหมว่าวันที่16 มกราคมคือวันอะไร รู้ไหม ลองถามคุณครูข้างๆสิ
มันเจอวันที่16 มกราคมคือวันอะไรอ่ะ
16 มกราคมคือวันอะไรลองถามสิ
วันเด็กวันเด็กครับวันเด็ก
เขารู้ ไม่รู้ได้ไงเนี่ย ใครบอกมา
วันเด็กวันเด็กครับวันเด็ก วันเด็กครับ
อ่ะ ข้างหลังวันที่16 มกราคมวันอะไร
วันเด็ก
วันยาก วันที่16 มกราคมเป็นวันครูนะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ที่เรากำลังเดินทางอยู่นะคะทั้งสองข้างทางนี้ปลูกด้วยต้นประดู่แดงนะ พอเด็กๆเดินมานะคะตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าเด็กๆแวะมาก็สามารถแวะมาถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงโน้นของเราเลยจะเป็นแปลงหญ้าของศูนย์วิจัยนะคะจะมีไว้วิจัยพวกหญ้าพืชผักให้กับแม่วัวของเราทานนะคะ แล้วก็แม่วัวที่นี่นะคะทานอาหารอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะก็จะเป็นอาหารข้นแล้วก็อาหารหยาบ
ทำไมกูจะคุณรุ่นนี้วะไอ้เหี้ย
เอานั่นไงนม
นะคะอาหารข้นก็จะเป็นธัญพืชข้าวโพดหมักข้าวฟ่างนะคะส่วนอาหารหยาบก็จะเป็นพวกหญ้ากินีแล้วก็หญ้าเนเปียนะคะ
ที่เขาทำนม
อันนี้มันหน้าฝนนะมันไม่ใช่หน้าร้อน
ตรงนี้มีใครเคยรีดนมไหมเอ่ย ไม่มีใครเคยเลย
ไอ้เบส มันคือไม่
เดี๋ยวพี่สอน
โอ้โห
อันนี้เป็นโรงงานผลิตนมที่เรากินเมื่อกี้เลย ตรงนี้นะคะอสคที่สระบุรีเนี่ยเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ที่แรก ใช่ที่เก็บนมที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ต้องเข้าไปดูข้างในมันจะใหญ่กว่านี้อีก ต้อง
โอ้
อันนี้เป็นนมออร์แกนิกที่เรากินกันใช่ไหมวันนี้เรากินนมอะไรกัน
นมแม่
แบบนี้เลยนมออร์แกนิก
นมแม่ครับนมแม่
เดี๋ยวเวลาเราเข้าหาแม่วัว
นมแม่ครับ
แม่มาไงวะ
นะคะ เวลาเราเข้าหาแม่ นะเราจะไม่เข้าจากด้านหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เห็นเราแล้วเขาจะเตะเรานะคะเราเข้าจากด้านข้างนะคะ แล้วก็เวลาที่เขายกขาขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเตะเรานะเด็กๆเขาแค่ยกขาขยับเฉยๆก็อาจจะรำคาญแมงวันอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรเราแน่นอนนะคะ
ก่อน
แล้วก็
โอ้ยเมน
รถจอดสนิทแล้วข้างหน้าตามคันแรกไปเลยนะ ลงได้เลย
ต้องลงใช่ไหม
เดี๋ยวคันเราอ่ะเราไปกับพวกนั้น
อ๋อ
ไอ้คันแรกจะไปกับคันที่เขาฝั่งนู้น
โหเชี่ยน้ำหนักเยอะจนยางแบนเลยแล้วก็อย่าเพิ่งกลับก่อนกลับไปก่อน นู่นเราไป รอก่อน
อร่อยมกๆเลย เก็บให้หน่อย
ขอดูหน่อยครับ
อร่อยแหละ
มันจับหน้าไหม มันจับหน้าไหม
คือ